ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอพบพระเขตสามไปใช้สิทธิ์เลือกสจ โปรดเลือกนายปกรณ์สตนิกันหรือเฮียปั้งเบอร์หนึ่ง เป็นสจอำเภอพบพระเขตสามเลือกเบอร์หนึ่งเพื่อสารงานต่อก่อสร้างงานใหม่ เดินหน้าต่อไปเพื่อคนพบพระ
บ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้เจ้าใครแม่นผู้ใดมาแนมเบิ่งแม่นผู้ใดมาซ่อมเบิ่ง
ปกรณ์สตนิกันหรือเฮียปั้งเป็นอดีตสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากมาแล้วสามสมัยอดีตประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากอีกหนึ่งสมัยและยังเป็นที่ปรึกษาอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมของสสชัยวุฒิบรรณวัฒน์ ปัจจุบันยังเป็นกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนพบพระวิทยาคมกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลพบพระ ผลงานการทำงานเป็นผู้ประสานองค์การบริหารส่วนจังหวัดตาก สนับสนุนสื่อการเรียนการสอน สนับสนุนเครื่องจักรกลปรับปรุงสนามกีฬาปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียนในเขตตำบลพบพระและตำบลวาเล่ยังมีผลงานการปรับปรุงซ่อมแซมถนนลูกรังเพื่อการเกษตรปรับปรุงภูมิทัศน์ซ่อมแซมลานวัด ปรับปรุงซ่อมแซมบริเวณสุสานในเขตตำบลพบพระและเขตตำบลวาเล่ทางด้านสาธารณสุขประสานงานกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตากสนับสนุนเงินอุดหนุนจัดหาสารเคมีและอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวาเล่ ยังร่วมกับแม่สอดมูลนิธิสามัคคีการกุศลในการมอบถุงยังชีพและผ้าห่มเพื่อคลายหนาวกับประชาชนผู้ด้อยโอกาสและมอบให้กับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในเขตอำเภอพบพระ และยังมีผลงานอีกมากมายที่ได้ทำงานรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอพบพระมาตลอด เพื่อสารงานต่อก่อสร้างงานใหม่เดินหน้าต่อไปเพื่อคนพบพระ ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนคุณค่าของคนพิสูจน์ด้วยผลงาน
ได้หัวใจสิเพ